รีวิวหมูกระทะสุดเขตร้านนี้เรามากินประจำเลยนะคะ จะบอกว่าราคาเริ่มต้นแค่ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น คุ้มมากคือแบบมากี่รอบก็กินไม่หมดไปดูกันเลยค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะคะ หยุดทุกวันจันทร์ที่สำคัญร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นชุดหมูกระทะที่เขาขายนะคะ
จ้า
เดี๋ยวพาไปดูของจริงของจริงคือจึ้งกว่าในรูปเยอะนะคะ แบบมี add-on ด้วยนะ อยากสั่งหมูอะไรเพิ่มก็ไปดูอ่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็จะมีสามสูตรน้ำจิ้มเขาอร่อย จริงอันเนี้ยคือทีเด็ดเลยนะจ๊ะ
มาที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดเริ่มต้นชุดหมูรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมผักแบบนี้จะบอกว่าอิ่มมาก ถ้ามากับเพื่อนสองคนบอกเลยชุดนี้กินไม่หมด ต่อมานะคะ ใครไม่ชอบทานหมูนะคะ เซตที่สองจัดอันนี้ไปเลยค่ะ เซตเนื้อนะคะ โอ้โห สองห้าเก้า จึ้งมากพร้อมผักแบบนี้ต่อมานะคะ
เลย
ชุดที่สามนะคะ สามแปดเก้า นะคะ ก็รวมๆแบบนี้มากับเพื่อนกินจอยๆ อร่อยมาก ต่อมานะคะ ชุดอิ่มคุ้มใหญ่แบบถาดแบบนี้เลย สี่เก้าเก้า นะจ๊ะ พร้อมผักด้วย โอ้โห ถือผักไม่ได้ต้องแยกนะจ๊ะ เลิศสุดแล้วสั่งนอกเหนือขึ้นมาเองนะคะ
อันนี้
เซตทะเลรวม เพราะว่าอยากกินดูสิทุกคนค่ะ หอยกุ้งอะไร โอ้ยปลาหมึกใหญ่สะใจมาเซตสุดท้ายนะคะ
ต่อ
เซตครอบครัว หกเก้าเก้า โอ้โห แบบเยอะมาก กินอิ่มเกิน อ่ะทุกคนดูความใหญ่ของถาด กินไม่หมดไม่เป็นไรนะ ใส่กล่องกลับบ้านได้ เขามีบริการ จะบอกว่าแบบ โอ้ย ดูดิ ใครแบบมาเยอะๆหลายๆคนนะ แนะนำเซตนี้มาก จุ
อ่ะมาเริ่มลงกระทะกันเซตแรกที่ลงเป็นเนื้อย่างนะคะ นี่เลิศมาก ใครอยากกินกุ้งซีอิ๊วดองนะคะ แล้วก็แบบแมงกะพรุนดองก็สั่ง add-on เพิ่มได้ อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลาอร่อยมากทุกคนค่ะอ่ะเตาที่สองนะคะ เริ่มลงนะ วันนี้เรามาหลายคนนะคะ ก็จะกินหลากหลายเมนูนิดนึงนะคะ อร่อยมาก ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้มีไอติมฟรีและไอติมเขาอร่อยด้วยนะ ห้ามพลาดเลยไอติมฟรีนะจ๊ะ